สวัสดีทักทายเพื่อนๆในวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคม พศ 2567 นะครับวันนี้ครับอยู่กับผมเช่นเดิมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับและเราอยู่กันที่ช่องดูบอลหลังบ้านนะครับและสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 900 ถ้วนๆเลยนะครับในวันนี้ครับก็ฟุตบอลได้กลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่บรรดาลีกใหญ่ๆเนี่ยได้กลับมาเตะกันอย่างครบครันเลยนะวันนี้ครับผมคัดฟุตบอลมาอยู่ 7 คู่นะครับก็จะมีศึกบุนเดสลีกาเยอรมันศึกกันโชเซเรียอาแล้วก็ศึกพรีเมียร์ลีกนะครับกันโชวันนี้มี 1 คู่ก็จะเป็นยูเวนตุสเจอกับลาซิโอนะครับส่วนฝั่งบุนเดสลีกาก็จะมีบาเยิร์นจะเจอกับสตุ๊ตการ์ทพรีเมียร์ลีกมี 5 คู่นะครับสเปอร์เจอกับเวสต์แฮมฟูแล่มเจอกับแอสตันวิลล่านิวคาสเซิลเจอกับไบรตันนะครับแมนยูวันนี้จะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดอาร์เซน่อลจะไปเยือนบอร์นมัธก็ทั้งหมดทั้ง 7 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างนะครับก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับ และเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่คู่แรกครับคู่แรกครับเราไปเริ่มกันที่ศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ก็จะเป็นคู่ของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเปิดสนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลา 6:30 นในช่วงเย็นนะครับเรามาดูกำแพงคู่นี้ที่ตั้งไว้กันก่อนเลยนะครับกำแพงคู่นี้ตั้งไว้ก็ดูเหมือนว่าแรกเริ่มที่จะเป็นสเปอร์นะครับต่อที่ราคา1ลูกแล้วก็ทุกๆสำนักนะฮะดูเหมือนว่าสเปอร์จะต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับราคาก็ขยับไหลขึ้นนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้นะครับราคามาที่สเปอร์ต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับ และถ้าเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง2ทีมนะครับสเปอร์อยู่อันดับที่9แข่งไปแล้ว7นัดชนะ3เสมอ1แพ้ไป3เกมมีอยู่10คะแนนส่วนฝั่งเวสต์แฮมรั้งอันดับที่12แข่งไปแล้ว7นัดชนะ2เสมอ2แพ้ไป3เกมมีอยู่8คะแนนนะครับผลงาน head to head นะครับคู่นี้เจอกัน5นัดหลังสุดนะครับสเปอร์ครับเอาชนะไปได้1นัดเสมอกัน2นัดแล้วก็เป็นเวสต์แฮมเอาชนะไปได้2นัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่เวสต์แฮมนะครับเปิดบ้านเสมอกับสเปอร์ไปด้วยสกอร์1-1เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะ5นัดหลังสุดในทุกรายการสเปอร์ชนะมา4แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สเปอร์นะครับแพ้กับไบรตันไปด้วยสกอร์3-2ส่วนฝั่งเวสต์แฮมนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดเวสต์แฮมชนะมา1เสมอ2แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เวสต์แฮมนะครับเปิดบ้านเอาชนะอิปสวิชทาวน์ไปได้ด้วยสกอร์4-1นะครับซึ่งถ้าเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง2ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอย่างสเปอร์วันนี้ครับคาดว่าสเปอร์เองก็จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีคริสเตียนโรเมโรจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง3คนคาดว่าจะเป็นเดยันคูลูเซฟสกี้โรดริโกเบนเทนคูแล้วก็เจมส์แมดิสันโดยที่3ลูกนี้คาดว่าจะเป็นเบรนแดนจอห์นสันโดมินิกโซลันเก้แล้วก็ซอนฮึงมินกัปตันทีมนะครับส่วนฝั่งเวสต์แฮมครับคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับก็จะมีแม็กซิมิเลียนคิวมันจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะใช้กูโดรูดเกสจะเล่นคู่กับโทมัสซูเชก3ในวันนี้ก็คาดว่าจะมีโมเมดคูดูสลูคัสปาเกต้าแล้วก็จอร์ลอตโบเวนหน้าเป้าก็จะหวังมิเคลอันโตนิโอ จะลงลาดตะข่ายในวันนี้นะครับก็ถ้าเทียบจาก line up เนี่ยทั้ง2ทีมก็ถือว่าเป็นผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มด้วยกันทั้งคู่โดยที่สเปอร์วันนี้จะได้ซอนฮึงมินฮะคืนกลับมาประจำการในแนวรุกนะครับเล่นร่วมกับโซเลนเก้แล้วก็เบนเนอร์จอห์นสันตัวรุกก็กลับมาครบเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนฝั่งเวสต์แฮมเนี่ยก็จะมีลูคัสปาเกต้านะครับเป็นตัวขับเคลื่อนเกมโดยที่ริมเส้นก็น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นเจอร์บเวนกับโมเมดคูดุสโดยที่หน้าเป้าก็ยังคงจะเป็นมิเคลอันโตนิโอเนี่ยจะเป็นตัวจบสกอร์ในวันนี้เทียบกันแล้วครับทั้ง2ทีมก็ถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันนะบวกกับเกมนี้เป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ผลงานที่ผ่านมานะครับสเปอร์ก่อนหน้านี้ผลงานค่อนข้างจะสวยเลยนะชนะมา4เกมติดต่อกันก่อนที่เกมล่าสุดนั้นสเปอร์จะไปแพ้กับไบรตันไปถึง 3-2 แล้วก็สเปอร์นะครับใน2เกมหลังสุดเนี่ยไม่สามารถทำเงินมา2เกมติดต่อกันแล้วก็ก่อนหน้านี้ทำเงินมาได้3เกมนะครับ ส่วนฝั่งเวสต์แฮมนะก็มีเกมทำเงินได้เกมเดียวจาก5เกมนะครับนอกนั้นเนี่ยก็มียกไป2แล้วก็ผ่านลบไป2เกมคู่นี้ครับถ้าว่ากันตามตรงนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าฝั่งเวสต์แฮมเนี่ยเป็นรองสเปอร์พอสมควรนะบวกกับกำแพงเนี่ยขยับขึ้นจากสเปอร์ต่อที่ราคา1ลูกตอนนี้ขยับขึ้นไปที่สเปอร์เป็นต่อที่ราคาลูกครึ่งแต่อย่างที่บอกครับเกมที่แล้วเนี่ยสเปอร์นำถึง2ครั้งก็ไม่ชนะไบรตันนะครับเกมนี้มาเจอกับเวสต์แฮมที่ช่วงหลังเริ่มมีผลงานกลับมากระเตื้องขึ้นจากภาพรวมในเกมนี้นะครับผมมองว่าเจ้าบ้านอย่างสเปอร์มีโอกาสเก็บ3แต้มแต่จากกำแพงที่เปิดมานะครับเป็นสเปอร์ต่อที่ราคาลูกครึ่งผมมองว่าวันนี้นะครับจะเป็นฝั่งเวสต์แฮมนะครับจะแพ้ไม่ขาดคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างคุณคอนเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะแพ้ไม่เกินเรทราคาที่ต่อรองฟันธง เรามากันที่คู่ที่2นะครับยังอยู่กันที่ศึกพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเจ้าสัวน้อยฟูแล่มจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าคู่นี้จะเตะกันที่สนามคาเวนคอตเทจจะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับ เรามาดูกำแพงคู่นี้ที่ตั้งไว้กันก่อนเลยนะครับกำแพงคู่นี้ครับก็ดูเหมือนว่าแรกเริ่มเดิมทีจะเป็นกำแพงเปิดมาเนี่ยราคาเท่ากันนะก็จะเป็นราคาเสมอแล้วก็บางสำนักนะครับก็เป็นฟูแล่มเป็นต่อที่ราคาปอปานะบางสำนักก็เป็นฝั่งทีมอย่างวิลล่าต่อที่ราคาปอปานะราคาคู่นี้ก็ค่อนข้างจะสวิงเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับแต่ว่าราคาตอนนี้ผมวิเคราะห์นะตอนนี้นะครับราคาตอนนี้เนี่ยเป็นฟูแล่มเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อนะต่อที่ราคาปอปานะครับซึ่งถ้าเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง2ทีมฟูแล่มครับอยู่อันดับที่8แข่งไปแล้ว7นัดชนะ3เสมอ2แพ้ไป2เกมมีอยู่11คะแนนส่วนฝั่งวิลล่านะครับอยู่อันดับที่5แข่งไปแล้ว7นัดชนะ4เสมอ2แพ้ไป1เกมมีอยู่14คะแนนนะครับก็เป็นวิลล่านะมีคะแนนมากกว่าฟูแล่มอยู่ที่3คะแนนด้วยกันส่วนสถิติ Head to Head ครับ5นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยก็เป็นฝั่งฟูแล่มมาเอาชนะไปได้1ครั้งนะครับแล้วก็เป็นวิลล่าเอาชนะไปได้ถึง4ครั้งจาก5เกมนะแล้วก็เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฟูแล่มครับเปิดบ้านแพ้กับแอสตันวิลล่าไปด้วยสกอร์1-2 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ต้นปีที่ผ่านมานะครับ ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการฟูแล่มชนะมา 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฟูแล่มนะครับแพ้กับแมนซิตี้ไปด้วยสกอร์3-2 เทียบกันกับฝั่งวิลล่าที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดวิลล่าชนะมา 3 แล้วก็เสมอไป 2 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แอสตันวิลล่านะครับไปเสมอกับแมนยูมาด้วยสกอร์0-0นะครับซึ่งความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านฟูแล่มคาดว่าวันนี้ครับฟูแล่มจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีคาวินบาสซี่จะกุมมาจากการในเกมรับ ตรงกลาง 3 คนก็จะมีเอมิลสมิธโลซาเดอร์เบอร์เกลแล้วก็แอนเดสเปเรล่าโดยที่ 3 ในลูกวันนี้คาดว่าจะมีอาดามาตาโอเร่ลาอูกิเมเนสแล้วก็อเล็กซ์อิวบีนะครับ ส่วนฝั่งแอสตันวิลล่าคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-4-1-1 นะครับแนวรับก็จะมีปาอูตอเรสจะคุมมาจากการในเกมรับ มิดฟิลด์คู่กลางก็จะมียูริเตเลมองนะจะเล่นคู่กับอามาดูโอนาน่า แล้วก็ตัวปั้นเกมหรือว่า playmaker วันนี้คาดว่าจะเป็นมอร์แกนโรเจอร์แล้วก็หน้าเป้าก็จะวางโอลีวัตกินจะลงลาดตะไคร่ในวันนี้นะครับเทียบจาก line up เนี่ยทั้ง 2 ทีมก็ถือว่าสูสีกันเป็นอย่างมากบวกกับทั้ง 2 ทีมก็ถือว่าเป็นผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับแต่ถ้าเรามาดูผลงานของทั้ง 2 ทีมต้องยอมรับเลยว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ยชั่วโมงนี้ถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีนะก่อนเบรกทีมชาตินะครับก็ฟูแล่มนะเกมล่าสุดก็แพ้กับแมนซิตี้มาตรงนี้ก็ไม่แปลกเนื่องจากฟูแล่มเองก็เป็นรองซิตี้พอสมควรนะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยฟูแล่มนะทำเงินได้จากซิตี้เนื่องจากกำแพงที่ต่อมาเนี่ยก็ซิตี้ต่อถึงราคา 2 ลูกสังเกตนะครับฟูแล่มเนี่ยทำเงินมา 3 เกมติดต่อกันส่วนฝั่งวิลล่าจาก 5 เกมนะก็มีการทำเงินไปถึง 2 เกมนะก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่สำหรับแอสตันวิลล่าจากการทำเงินในช่วงหลังนี้นะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นของวิลล่าก็ถือว่าค่อนข้างจะยอดเยี่ยมโดยเฉพาะมี 1 เกมนะฮะที่แอสตันวิลล่านะเปิดบ้านเอาชนะบาเยิร์นเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่แอสตันวิลล่าค่อนข้างจะพลิกล็อกพอสมควรจาก 5 เกมนะฮะวิลล่าไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะผลงาน Head to Head ก็สังเกตนะครับ4 เกมหลังสุดนี้เนี่ยวิลล่านะครับเอาชนะฟูแล่มได้ทั้ง 4 เกมรวดเลยบวกกับ 4 เกมหลังสุดที่วิลล่าเจอกับฟูแล่มวิลล่าทำเงินได้จากฟูแล่มทั้ง 4 เกมรวดเลยฉะนั้นจากราคาที่เปิดมาณชั่วโมงนี้นะครับเป็นเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มเป็นต่อที่ราคาปาส่วนตัวผมก็ยังมองว่าแอสตันวิลล่ายังมีดีเหมือนกันนะที่อย่างน้อยๆเนี่ยจะบุกมาแชร์1แต้มไปได้ดีไม่ดีนะครับวันนี้ครับวิลล่านะอาจจะบุกมาเก็บ3แต้มได้ด้วยด้วยศักยภาพทีมของแอสตันวิลล่าเกมนี้ผมมองว่าวิลล่าอย่างน้อยๆครับจะยันเสมอได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 3 นะครับศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของนกนางนวลไบรตันโฮฟอัลเบียนนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คจะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงเรามาดูกำแพงคู่นี้ที่ตั้งไว้กันก่อนเลยนะครับกำแพงคู่นี้ก็เป็นเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ก็ยังเป็นนิวคาสเซิลเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับและถ้าเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนิวคาสเซิลนะครับอยู่อันดับที่ 7 แข่งไปแล้ว 7 นัดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ไป 1 เกมมีอยู่ 12 คะแนนส่วนฝั่งไบรตันนะครับอยู่อันดับที่ 6 แข่งไปแล้ว 7 นัดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ไป 1 เกมมีอยู่ 12 คะแนนเท่ากันแต่เป็นทีมเยือนอย่างไบรตันนะครับมีลูกได้เสียที่ดีกว่านิวคาสเซิลนะส่วนผลงาน Head to Head นะครับจาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับนิวคาสเซิลชนะไปได้ 2 ครั้งนะครับเสมอกันไป 2 ครั้ง แล้วก็เป็นไบรตันเอาชนะไปได้ 1 ครั้ง โดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะเป็นนิวคาสเซิลเปิดบ้านเสมอกับไบรตันไปด้วยสกอร์1-1นะครับส่วนฟอร์มการเล่นครับ5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับนิวคาสเซิลชนะมา2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นิวคาสเซิลทำได้เพียงแค่เสมอกับเอเวอร์ตันไปด้วยสกอร์0-0เทียบกันกับฝั่งไบรตันที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดไบรตันนะครับชนะมา2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ไบรตันนะครับเปิดบ้านพลิกล็อกเอาชนะสเปอร์ไปได้ด้วยสกอร์3-2นะครับซึ่งถ้าเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง2ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลวันนี้ครับนิวคาสเซิลก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีฟาเบียนเชียร์จะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง3คนคาดว่าจะเป็นโจลินตันบูโน่กิมลัสแล้วก็ซันโดโตนารี3ในลูกนี้คาดว่าจะมีฮาวิบานอเล็กซานเดอร์เอซักแล้วก็แอนโทนีกอนดอนนะครับส่วนฝั่งไบรตันวันนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับก็จะมีเลวิสดังจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางเนี่ยคาดว่าจะเป็นแจ็คเฮซินวูดนะฮะจะเล่นคู่กับแมตต์วิฟเฟอร์โดยที่3ในลูกนี้คาดว่าจะเป็นยานคูบ้ามินเตจอร์เจนจิโอลูเตอร์แล้วก็คาโอรุมิโตมะหน้าเป้าก็จะวางแดนนี่โวเบกจะลงลาดตะข่ายในวันนี้นะครับเทียบจาก line up นะครับวันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลก็ได้อเล็กซานเดอร์ไอซักนะกลับมาประจำการในแดนหน้าอีกครั้งหนึ่งโดยที่จะมีตัวริมเส้นอย่างแอนโทนีกอนดอนกับฮาวิบานเนี่ยจะเป็นตัวปั่นป่วนทางริมเส้นนะครับบวกกับวันนี้ครับก็ยังคงจะมีซันโดโตโนรีนะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมในแดนกลางนะครับก็ถือว่านิวคาสเซิลเนี่ยผลงานที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะดูดีนะส่วนฝั่งไบรตันนะครับจากไบรตันชุดนี้ก็จะเห็นชัดว่าช่วงหลังเนี่ยกลุ่มกำลังของไบรตันชุดนี้ทำผลงานได้ดีนะถึงแม้ว่าไบรตันนะครับก็จะขาดตัวหลักไปหลายตัวเหมือนกันอย่างที่บอกครับผลงานที่ผ่านมาทั้ง2ทีมก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่แต่ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนักกำแพงตั้งไว้เป็นนิวคาสเซิลเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกผมมองว่าคู่นี้ค่อนข้างจะสูสีกันไปอย่างมากไบรตันก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เกมรุกก็หวือหวาเหมือนกันส่วนฝั่งสเปอร์ก็อย่างที่ทราบนะครับมักจะทำผลงานได้ดียามที่ได้เล่นในบ้านแต่จากกำแพงที่ตั้งไว้เป็นนิวคาสเซิลเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกอย่างที่บอกครับคู่นี้ผมมองว่าค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากผมมองว่าทีมเยือนอย่างไบรตันวันนี้ครับน่าจะมาสู้กับนิวคาสเซิลได้อย่างสนุกและจะเป็นไบรตันนี่แหละจะบุกมายันเสมอได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างนกนางนวลไบรตันจะบุกมาแชร์แต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่4นะครับศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้จะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูกำแพงคู่นี้ที่ตั้งไว้กันก่อนเลยนะครับก็ดูเหมือนว่าแรกเริ่มเดิมทีนะครับราคาคู่นี้จะอยู่ที่แมนยูเป็นต่อที่ราคา 1 ลูกนะครับก่อนที่ทุกๆสำนักราคาจะขยับลงนะครับราคาขยับลงมาที่แมนยูต่อที่ราคาครึ่งกับลูก ราคาตอนนี้ผมวิเคราะห์ณตอนนี้นะครับราคาขยับลงมาที่แมนยูเป็นต่อที่ราคาครึ่งกบลูกไปแล้วนะครับและถ้าเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนะครับแมนยูนะครับอยู่อันดับที่ 14 แข่งไปแล้ว 7 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 3 เกมมีอยู่ 8 คะแนนส่วนฝั่งเบรนท์ฟอร์ดรั้งอันดับที่ 11 แข่งไปแล้ว 7 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 3 เกมมีอยู่ 10 คะแนนนะครับก็เป็นเบรนท์ฟอร์ดนะมีอันดับที่ดีกว่าแล้วก็คะแนนเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดมากกว่าแมนยูอยู่ที่ 2 คะแนนด้วยกันส่วนสถิติ Head to Head นะครับ 5 นัดหลังสุดที่ทั้ง2ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับแมนยูชนะไปได้ 3 นัดเสมอกัน 1 นัดแล้วก็เป็นเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะไปได้ 1 นัดซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนมีนาคมต้นปีที่ผ่านมาเป็นแมนยูนะครับเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์1-1นะครับฟอร์มการเล่นครับ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการแมนยูนะครับจาก 5 เกมหลังสุดนี้เนี่ยไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับเสมอไป 4 แล้วก็แพ้ไปที่ 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แมนยูนะครับเสมอกับแอสตันวิลล่าไปด้วยสกอร์0-0ส่วนฝั่งเบรนท์ฟอร์ดฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเบรนท์ฟอร์ดชนะมา2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านเอาชนะวูฟไปได้ด้วยสกอร์5-3นะครับและถ้าเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแมนยูภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากวันนี้ครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บของแมนยูก็มีค่อนข้างจะเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเลนี่โยโรไทโลมาเลเซียแฮร์รี่แม็กควายคอบบี้ไมนูก็จะมี 4 รายที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนในรายของอามัดดิโรเนี่ยก็ต้องเช็คความฟิตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็อีก 4 รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นมาเนียโอโกเต้อาเรโดกานาโชลุกชอรวมถึงเมสันเมาส์แล้วก็อีกรายที่ต้องเช็คเหมือนกันก็จะเป็นนุแซมมัสซูอุยนะที่เกมนี้ต้องลุ้นกันว่าจะมีชื่อลงเล่นเป็นผู้เล่นตัวจริงหรือเปล่านะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเทนฮากจะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมีมัตไทเดริกจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นกาเซเมโรจะเล่นคู่กับคริสเตียนอีริกเซน3ในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นอามัดดิยาโรบูโน่ฟาร์นันเดสแล้วก็มาแคทลัดฟอร์ดหน้าเป้าก็จะวางรัสมุสฮอยลุนจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับเบรนท์ฟอร์ดภายใต้การคุมทีมของโทมัสแฟรงค์วันนี้เบรนท์ฟอร์ดก็จะมีรายงานตัวผู้บาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันวันนี้ครับเบรนท์ฟอร์ดก็จะมีรายงานตัวผู้บาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นจอร์ดดาซิวาริโก้เฮนรี่อารอนฮิกกี้เตียโก้กูสโวนุนเยสรวมไปถึงโยอันวิซ่าสองรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นมิสเกลสองรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นมิเกลดัมกาดกับมัตเทสเจนเซนนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเบรนท์ฟอร์ดจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมีอีธานพินอกจะคุมบัญชาการในเกมรับ มิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นวิทาลียาเนลจะเล่นคู่กับคริสเตียนนอร์การ์ดสามในรุกนี้คาดว่าจะใช้คินเลวิสพอตเตอร์มิเกลดัมสการ์ดแล้วก็เบอันอีบโมหน้าเป้าคาดว่าจะวางเควินเชตจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับจาก line up ที่ออกมานะครับก็ถ้ามองกันแบบชื่อชั้นเนี่ยแน่นอนครับแมนยูเนี่ยขุมกำลังเนี่ยดูดีกว่าทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดแน่นอนนะครับแต่พอทำการแข่งขันจริงๆเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าเบรนท์ฟอร์ดในช่วงหลังครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่เป็นทีมบอลระบบจริงๆนะครับเทียบกับฝั่งแมนยูที่เรียกได้ว่าหาระบบการเล่นเนี่ยไม่เจอเลยนะแมนยูก็มักจะใช้ความสามารถส่วนตัวเป็นหลักซึ่งเกมเนี้ยแนวรุกของแมนยูก็ต้องดูกันว่าเทนฮากจะจัดแบบนี้ไหมหรือตัวริมเส้นเนี่ยอาจจะเป็นกานาโชก่อนหรือว่าหน้าเป้าอาจจะเป็นเซิร์กซีก่อนเนี่ยตรงนี้ก็ต้องดูว่าเทนฮากจะจัดแบบไหนตอน ก่อนลงนะครับอย่างที่บอกนะครับณชั่วโมงนี้ถ้าเทียบกันในของผลงานเนี่ยภาพรวมถือว่าแมนยูผลงานตกต่ำเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าจะมีแพ้เกมเดียวจาก5เกมนะครับแต่ไม่ชนะใครมาแล้ว5เกมติดต่อกันเรียกได้ว่าชั่วโมงนี้ฟอร์มของแมนยูก็ค่อนข้างจะสุดบู่จริงๆส่วนฝั่งเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็ยังมีเกมชนะให้เห็นได้บ้างบวกกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับจาก5เกมเนี่ยยังมีเกมทำเงินได้ถึง3เกมนะเทียบกันกับฝั่งแมนยูที่จาก5เกมไม่สามารถทำเงินได้เลยนะครับฉะนั้นจากกำแพงที่ตั้งไว้เป็นแมนยูต่อที่ราคาครึ่งกบลูกผมมองว่าเกมนี้ก็มีโอกาสสูงนะฮะที่ผลอาจจะไปออกที่น่าเสมอผมมองว่าเกมนี้แมนยูก็ยังคงเมาหมัดไม่หายฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมยืนอย่างเบรนท์ฟอร์ดคาดว่าวันนี้ครับเบรนท์ฟอร์ดมีดีพอที่จะบุกมายันเสมอได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 5 นะครับศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างเดอะเชอรี่บอร์นมัธนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลคู่นี้จะเตะกันที่สนามวิทาลิตี้สเตเดียมจะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ เรามาดูกำแพงคู่นี้ที่ตั้งไว้กันก่อนเลยนะครับกำแพงคู่นี้ที่ตั้งไว้ก็ดูเหมือนว่าแรกเริ่มเดิมทีจะเป็นอาร์เซนอลต่อที่ราคา1ลูกแล้วก็ทุกๆสำนักนะฮะดูเหมือนว่าราคาจะขยับลงนะครับราคาขยับมาที่อาร์เซนอลต่อที่ราคาครึ่งกบลูกนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้นะครับราคาก็ขยับมาที่อาร์เซนอลต่อที่ราคาครึ่งกบลูกและถ้ามาดูผลงานในลีกของทั้ง2ทีมนะครับบอร์นมัธครับอยู่อันดับที่13แข่งไปแล้ว7นัดชนะ2เสมอ2แพ้ไป3เกมมีอยู่8คะแนนส่วนฝั่งอาร์เซนอลนะครับรั้งอันดับที่3แข่งไปแล้ว7นัดชนะ5เสมอ2ยังไม่แพ้ใครมีอยู่17คะแนนสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับบอร์นมัธชนะบอร์นมัธครับจาก5เกมไม่เคยเอาชนะอาร์เซนอลเลยเสมอกันไป1นัดแล้วก็เป็นอาร์เซนอลเอาชนะไปได้4นัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมกระชับมิตรเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะเป็นอาร์เซนอลเสมอกับบอร์นมัธไปด้วยสกอร์1-1นะครับส่วนฟอร์มการเล่นครับ5นัดหลังสุดในทุกรายการบอร์นมัธชนะมา2แล้วก็แพ้ไป3เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บอร์นมัธนะครับแพ้ให้กับเลสเตอร์ไปด้วยสกอร์1-0ส่วนฝั่งทีมเยือนกับอาร์เซนอลฟอร์ม5นัดหลังสุดอาร์เซนอลชนะมา4แล้วก็เสมอไป1เกมจาก5เกมหลังสุดนี้อาร์เซนอลไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็มีเกมที่อาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ด้วยสกอร์3-1นะครับซึ่งถ้าเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง2ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธครับวันนี้ครับบอร์นมัธก็จะไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนแต่อย่างใดนะครับแต่ว่า1รายเนี่ยของบอร์นมัธที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นไทเลอร์อดัมโดยที่วันนี้ครับคาดว่าบอร์นมัธเองก็จะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมีมาร์กอสเซเนซี่จะคุมมาจากการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นไลอันคริสตี้จะเล่นคู่กับลิวิสคุก3ในคนนี้ก็จะมีอองตวนเซเมโยมาคัสตาวเนียและก็เดงโกอัตรานาเปาก็จะวางเอวานิสันจะลงรอดตะข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับตัวผู้เล่นเจ็บก็จะมีอยู่3รายก็จะมีมาร์ตินโอเดการ์ดอเล็กซานเดอร์เชเชนโกรวมไปถึงคีแรนเชนี่1รายที่จะยังคงไม่มีชื่อในเกมวันนี้ก็จะเป็นเนโต้นะครับแล้วก็อีก6รายที่เหลือเนี่ยต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นยูเนเทมเบอร์โทมัสปาเตกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ไคฮาเวตวีโกซาก้ารวมไปถึงเบนไวท์นะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าอาร์เซนอลเองก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมีกาเบรียลมากันเยสจะกุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นจอร์จินโยจะเล่นคู่กับโทมัสปาเต้3ในคนนี้คาดว่าจะมีกาเบรียลมาติเนลลี่ไคฮาเวิร์ดและก็บูโยโกซาก้าหน้าเป้าก็คาดว่าจะเป็นหน้าเฝ้านาอย่างเลอันโดทอสซาจะเล่นหน้าเป้าในวันนี้นะครับก็ถ้าเทียบจาก line up แน่นอนครับวันนี้อาร์เซนอลดูเหนือกว่าฝั่งทีมเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธอยู่หลายคุมเลยบวกกับสถิติส่วนตัวของฝั่งอาร์เซนอลเทียบกันแล้วเนี่ยก็ดูดีกว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธนะโดยที่ผู้เล่นที่เป็นดาวซัลโวของบอร์นมัธก็จะเป็นอองตวนเซเมโยที่กดไปแล้ว3ลูกนะครับส่วนฝั่งอาร์เซนอลก็จะเป็นไคฮาวเวิร์ดที่กดไปแล้ว7ประตูรองลงมาก็จะเป็นทอสซากับกาเบรียลมากันเยสนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นบูโยโกซาก้านะครับซึ่งซาก้าเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ยิงประตูมากมายนักนะครับแต่ซาก้าเนี่ยเป็นผู้เล่นที่แอสซิสต์มากสุดของอาร์เซนอลซึ่งซาก้าแอสซิสต์ไปแล้ว7ลูกในฤดูกาลนี้นับเฉพาะผลงานในพรีเมียร์ลีกนะครับ นั่นหมายความว่าเกมรุกของอาร์เซนอลก็ยังคงพึ่งพาซาก้าหรือว่าตัวซาก้าเนี่ยเป็นตัวทีเด็ดในเกมรุกของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้นะครับเช่นครับจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาผมมองว่าด้วยความที่บอร์นมัธเองก็ฟอร์มยังไม่นิ่งเทียบกันกับฝั่งอาร์เซนอลที่เกมรุกเนี่ยค่อนข้างจะวือหวาและก็โหดจัดเป็นอย่างมากเกมนี้ผมมองว่าทีมเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธไม่รอดและจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาเป็นอาร์เซนอลเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกยังไงซะผมมองว่าวันนี้อาร์เซนอลจะบุกมาเก็บ3แต้มได้แต่วันนี้อาร์เซนอลจะได้กินเต็มไหมก็ต้องลุ้นกันหน่อยคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ไอ้เป็นใหญ่อาร์เซนอลไปรอลุ้นกินเต็มฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 6 นะครับเราข้ามมากันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของม้าขาวสตุ๊ตการ์ทคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามอาริอันส์อารีนาจะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับเรามาดูกำแพงคู่นี้ที่ตั้งไว้กันก่อนเลยนะครับกำแพงคู่นี้ตั้งไว้เป็นเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นเป็นต่อที่ราคาลูกครึ่งนะครับ ซึ่งราคาตอนนี้ผมวิเคราะห์ณตอนนี้นะราคาก็ยังอยู่ที่บาเยิร์นต่อที่ราคาลูกครึ่งนะครับส่วนผลงานในลีกของทั้ง2ทีมบาเยิร์นรั้งอันดับที่1ของศึกบุนเดสลีกานะครับแข่งไปแล้ว6นัดชนะ4เสมอ2ยังไม่แพ้ใครมีอยู่14คะแนนส่วนฝั่งสตุ๊ตการ์ทอยู่อันดับที่8แข่งไปแล้ว6นัดชนะ2เสมอ3แพ้ไป1เกมมีอยู่9คะแนนนะครับผลงาน head to head ครับคู่นี้เจอกัน5นัดหลังสุดก็เป็นบาเยิร์นเอาชนะไปได้2ครั้งเสมอกัน2ครั้งแล้วก็เป็นสตุ๊ตการ์ทเอาชนะไปได้1ครั้งนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่กันนะก็เป็นเกมที่สตุ๊ตการ์ทเปิดบ้านเอาชนะบาเยิร์นไปได้ด้วยสกอร์3-1 เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับบาเยิร์นช่วงหลังถือว่าฟอร์มไม่ดีนะบาเยิร์นชนะมา2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาเยิร์นนะครับเสมอกับแฟรงก์เฟิร์ตมาด้วยสกอร์3-3ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับสตุ๊ตการ์ทฟอร์ม5นัดหลังสุดสตุ๊ตการ์ทก็ฟอร์มค่อนข้างจะฝืดๆนะสตุ๊ตการ์ทชนะมา1แล้วก็เสมอไปถึง4เกมแต่ว่า5เกมหลังสุดเนี่ยสตุ๊ตการ์ทไม่เคยแพ้ให้ใครนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สตุ๊ตการ์ทเปิดบ้านเสมอกับอุ้ม1846ไปด้วยสกอร์1-1นะครับซึ่งความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง2ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านบาเยิร์นวันนี้ครับคาดว่าบาเยิร์นจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมีคิมมินแจกลุ่มบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะใช้อเล็กซานดราพาฟโลวิชจะเล่นคู่กับกัปตันทีมอย่างโจโจคิมมิช3ในลูกนี้คาดว่าจะมีไมเคิลโอลิเซ่โทมัสมูลเลอร์แล้วก็แซกจินาเบ้หน้าเป้าก็จะวางแฮร์รี่เคนจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับสตุ๊ตการ์ทคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับก็จะมีเจฟชาบอตจะกุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นแองเกโลซิเลอร์จะเล่นคู่กับอาตาคันคาราซอ3ในลูกนี้คาดว่าจะมีเจมี่เลวิลิงเอนโซมิรอสแล้วก็ฟาเบนเลเดอร์หน้าเป้าก็จะวางเดนิสอันเดฟจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับก็เทียบจาก line up แน่นอนครับฝั่งบาเยิร์นดูเหนือกว่าฝั่งทีมอย่างสตุ๊ตการ์ทชัดเจนนะบวกกับผลงานที่ผ่านมาเกมรุกของทั้ง2ทีมถือว่าทำผลงานได้ดีด้วยกันทั้ง2ทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นที่เป็น top scorer หรือว่าผู้เล่นที่เป็นดาวซัลโวเนี่ยฝั่งบาเยิร์นก็จะเป็นแฮร์รี่เคนที่กดไปแล้ว5ลูกรองลงมาก็จะเป็นโอลิเซ่ที่กดไปแล้ว4ลูกแล้วก็มุสระกดไปแล้ว3ลูกนะครับส่วนฝั่งสตุ๊ตการ์ทก็จะมีเดมิโรวิชนะฮะที่กดไปแล้ว5ลูกเท่ากับแฮร์รี่เคนนะรองลงมาก็จะเป็นอันเดฟกับมิลอสเนี่ยก็ถือว่าเกมรุกของทั้ง2ทีมนะครับผลงานที่ผ่านมาถือว่าใช้ได้ด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับแต่หนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับสังเกตนะครับแฮร์รี่เคนนะกดไปแล้ว5ลูกแล้วก็เป็นแฮร์รี่เคนนี่แหละที่แอสซิสต์ไปแล้ว4ลูกเรียกได้ว่าจำนวนประตูของบาเยิร์นที่ยิงประตูใส่คู่แข่งในศึกบุนเดสลีกานะครับแฮร์รี่เคนมีส่วนร่วมถึง9ประตูด้วยกันบวกกับสตุ๊ตการ์ทผลงานที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะฝืดๆพอสมควรนะครับใช่นะครับจากภาพรวมและราคาที่เปิดมานะตอนนี้ครับเป็นบาเยิร์นต่อที่ราคาลูกครึ่งราคาคู่นี้ก็เหมือนจะแพงนะแต่อย่างที่บอกครับบาเยิร์นยามที่ได้เล่นในบ้านเนี่ยบาเยิร์นก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่มักจะทำผลงานได้ดีสังเกตนะครับบาเยิร์นนะครับ8เกมในบ้านหลังสุดเนี่ยบาเยิร์นชนะได้ถึง6เกมแล้วก็มีเสมอไป2เกมซึ่งเกมนี้ผมก็ยังมองว่าจะเป็นบาเยิร์นนี่แหละจะเก็บ3แต้มในบ้านได้แต่จากกำแพงลูกครึ่งนี้ต้องดูกันว่าบาเยิร์นจะยิงทะลุเป้าไหม ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกไปรอลุ้นเม็ดที่2ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 7 นะครับ เรามาปิดท้ายกันที่ศึกกันโชเซเรียอาในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างมารายูเวนตุสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินซีฟ้าขาวลาซิโอ คู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามอาริอันสเตเดียมจะเตะกันในเวลา 01:45 นะครับ เรามาดูกำแพงคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับกำแพงคู่นี้ก็ตั้งไว้เป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสต่อที่ราคาครึ่งลูกครับซึ่งราคาตอนนี้ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ยูเวนตุสต่อที่ราคาครึ่งลูกและถ้าเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับยูเวนตุสอยู่อันดับที่3แข่งไปแล้ว7นัดชนะ3เสมอ4ยังไม่แพ้ใครมีอยู่13คะแนนส่วนฝั่งลาซิโอนะครับอยู่อันดับที่4แข่งไปแล้ว7นัดชนะ4เสมอ1แพ้ไป2เกมมีอยู่13คะแนนเท่ากันนะครับผลงาน Head to Head 5นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับก็เป็นฝั่งยูเว่นะเอาชนะไปได้2ครั้งแล้วก็เป็นลาซิโอเอาชนะไปได้3ครั้งโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับเป็นรายการโคปาอิตาเลียเป็นลาซิโอเปิดบ้านเอาชนะยูเวนตุสไปได้ด้วยสกอร์2-1นะครับแล้วก็ผลงานภาพรวมของฟอร์มการเล่นยูเว่นะครับจาก5เกมเนี่ยชนะมา3แล้วก็เสมอไป2เกมในรอบ5เกมหลังสุดนี้ยูเวนตุสไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ยูเวนตุสนะครับเสมอกับกายาลีมาด้วยสกอร์1-1 ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับลาซิโอฟอร์มดีไม่แพ้กันนะลาซิโอชนะมา 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลาซิโอเปิดบ้านเอาชนะเอมโปลีไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับซึ่งถ้าเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านยูเวนตุสวันนี้ครับยูเวนตุสก็จะมีรายงานตัวผู้บาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นแบเมอร์อาคาดิอุส มิลิก เทิร์น คุปไมเนอร์ นิโคโล ฟาจิโอรี เวสัน เมคานีรวมไปถึงนิโคลัส กอนซาเลสนะครับแล้วก็อีกรายที่จะทดแบนก็จะเป็นฟรานซิสโก คอนไซเซาโดยที่วันนี้ครับคาดว่ายูเวนตุสจะมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับแนวรับก็จะมีเฟเดริโก แกติจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์ตัวรับคาดว่าจะเป็นเคเฟนตูรามนะครับโดยที่มิดฟิลด์ขับเคลื่อนเกมในกลางคาดว่าจะใช้มาริโอ โลคาเตลลี่จะเล่นคู่กับดักลาสลุยนาเปาวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นดูซานวลาวิชจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับลาซิโอก็จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่รายเดียวก็จะเป็นมาเนลลาซารีแล้วก็อีกหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตการลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นมิดฟิลด์ตัวเก่งอย่างมาเตโอ เกวนดูซี่โดยที่วันนี้ครับคาดว่าลาซิโอเองก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมีอเลซิโอ โรมาโยรีจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะใช้มาเชส เวซิโนจะเล่นคู่กับนิโคโล โลเวล่า3ในลูกวันนี้ก็จะมีกุสตาฟ อิซักสัน บูไลเดียโรโก มัตเทียซักคายีหน้าเป้าก็จะวางวาเลนติน กาเตยานอสจะลงลาดตาข่ายในวันนี้นะครับเทียบจาก line up จากขุมกำลังเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสเนี่ยขุมกำลังตัวหลักมีการบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะไม่ว่าจะเป็นเบเมอร์ เชิญคูปเมเนอร์ นิโคโล ฟาจิโอรี เวสัน เมคคานีผู้เล่นที่มีชื่อเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้เล่นตัวหลักของยูเว่ในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้นะครับฉะนั้นการขาดหายไปขุมกำลังของเจ้าบ้านอย่างยูเว่ก็ถือว่าส่งผลกระทบต่อรูปเกมในเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับกำแพงตั้งไว้เป็นยูเวนตุสเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับก็อย่างที่ทราบนะครับผลงานของยูเว่เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีแต่ลาซิโอเองก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันฉะนั้นผมว่าเกมนี้นะครับรูปเกมก็น่าจะออกทรงลูกอึดอัดซะมากกว่านะเนื่องจากทั้ง2ทีมน่าจะมาเล่นเน้นผลการแข่งขันซะมากกว่าบวกกับลาซิโอชั่วโมงนี้ก็ถือว่าผลงานไม่ธรรมดาเกมนี้ผมอ่านว่าทีมอย่างลาซิโอจะบุกมาแชร์1แต้มไปได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่อินซีฟ้าขาวลาซิโอจะบุกมายันเสมอได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 7 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้งหมดทั้ง 7 คู่ในวันนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนมันขัดๆอยากกดสวนก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและทั้งหมดทั้ง 7 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับสเปอร์กับเวสต์แฮมคู่นี้กำแพงตั้งไว้เป็นสเปอร์เป็นต่อที่ราคาลูกคมลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เวสต์แฮมคู่ที่2ฟูแล่มกับแอสตันวิลล่าคู่นี้เป็นเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มต่อที่ราคาปอปาคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่แอสตันวิลล่า คู่ที่ 3 ครับนิวคาสเซิลกับไบรตันคู่นี้กำแพงตั้งไว้เป็นนิวคาสเซิลต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ไบรตันคู่ที่ 4 แมนยูกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้กำแพงตั้งไว้เป็นแมนยูต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เบรนท์ฟอร์ดคู่ที่ 5 บอร์นมัธกับอาร์เซนอลคู่นี้กำแพงตั้งไว้เป็นอาร์เซนอลเป็นต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่อาร์เซนอลคู่ที่ 6 บาเยิร์นมิวนิกกับสตุ๊ตการ์ทคู่นี้กำแพงตั้งไว้เป็นบาเยิร์นเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่บาเยิร์นและคู่ที่ 7 ยูเวนตุสกับลาซิโอคู่นี้กำแพงตั้งไว้เป็นยูเวนตุสต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ลาซิโอ และท้ายสุดนี้นะครับผมจอร์ดก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ